เอามาให้พ่อหนุ่มพุ่น
มา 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 หนุ่ม หนุ่มพ่อเฮ็ด หนุ่มพ่อบอกมา มา มา เร็ว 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 เดี๋ยวนะ มา มาบอกกันเร็ว เร็ว
นี่เด้
เร็ว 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 กราบลงก่อน
อาจารย์
กราบ หนูกราบ
กราบ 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 บังหาม
อ้าว หามาตั้มมือเอาเด้อ
จะเบิ่งมันนั่งกินจะแซ่บ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ลูกได้พึงกระทำ
ที่ลูกได้พึงกระทำ
ล่วงเกินต่อบิดามารดา
ล่วงเกินต่อบิดามารดา
ทั้งทางกายก็ดี
ทั้งทางกายก็ดี
ทั้งทางวาจาก็ดี
ทั้งทางวาจาก็ดี
ทั้งทางใจก็ดี
ทั้งทางใจก็ดี
ทั้งในอดีตก็ดี
ทั้งในอดีตก็ดี
ทั้งในปัจจุบันก็ดี
ทั้งในปัจจุบันก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
ทั้งไม่ตั้งใจก็ดี
ทั้งไม่ตั้งใจก็ดี
ขอบิดามารดา
ขอบิดามารดา
ได้โปรด
ได้โปรด
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
กรรมที่ลูกได้กระทำ
กรรมที่ลูกได้กระทำ
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุก่อน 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 สาธุ สาธุ คนเดี๋ยวไปหานะอีพ่อ ไปนะอีพ่อ
แม่
เอาให้พ่อแม่ให้พรก่อน นั่งลงก่อน ลงมือ
นั่งกิน
กรรมอันใดที่ลูกได้เคยล่วงเกิน พ่อแม่ก็อโหสิกรรมให้ลูก ให้ลูกได้ทำการทำงาน คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง คุ้มครองให้ลูกทั้งเมิดสู่ผู้สู่คน ให้อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ให้เจริญในหน้าที่การงาน คิดอันใดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้ได้สมความตั้งใจ สาธุ
สาธุก่อน สาธุ
แล้วเลยแม่บ่ให้พรนำ
นี่ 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 อีแม่สาธุ นั่นอีแม่สาธุ
ให้ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง หาเงินหาทอง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ให้อยู่ดีมีแฮง ถืกรางวัลที่หนึ่งจ้า
หนูมาหยังไงพ่อที่นะ หนูมาหยัง
ให้มันอีหลีเลย
ไปจ้า
บักคำมัน
ถืกรางวัลที่หนึ่ง
หนูไปเอาของเขา
มือบักคำเขาบอกจังสี่ว่ะ
เออ เมื่อกี้ลืมกด
สิ
ข้าวโพดด้วยบ่ลูก ไปเอาถ้วยเอาใหม่เด้อลูกเด้อ เออ ถ้วยมาให้แม่ลูกสาวเด้อ
เอาข้าวโพด เอาข้าวโพด เอาข้าวโพด
เดี๋ยวถ้วย